สวัสดีค่ะ แม่แม่บ้านฮักสีเขียวเด้อ สองมื้อพี่หมีไปหาบักหลามา ความเว้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดคลิปมาให้ทางบ้านสีเขียวเบิ่งเนาะ สิว่า พอไปจริงๆแหมพี่หมีก็บ่จักเฮ็ดหยัง พอลงรถไปได้ยินเสียงบักหลาร้องเพลงก็ตื่นเต้นแล้วฟ้าวย่างจ้ำๆไป ไปเอาของไปให้เรียบร้อยก็มานั่ง มานั่งก็นั่งแป๊บหนึ่งโอ้คอแห้งไปหาเบียร์มากินป๋องหนึ่ง ป๋องหนึ่งก็เบิ่งน้องเล่นอยู่เวทีก็ม่วนอยู่ก็กับข้าวกับน้ำก็เอาไว้ในรถตู้ไปฮอดพี่มงคล พี่มงคลที่คนขับรถแหมเพิ่นมาเอาของมาไว้ในรถตู้ให้ ตอนแรกว่ากับข้าวบ่ได้หยังไปกินหลาย ว่าสิไปซื้อไก่ย่าง KFC ว่าซั้นมาปั๊มใดก็บ่มี ก็เลยได้กับข้าวตามทาง ไก่ย่างกับตำบักถั่วบ่ใส่ปลาแดกไส้กรอกเอาไปแต่บ้านไส้กรอกนี่บักหลาบ่ได้มักเด้อเอื้อยมัก บัดนี้เพิ่นก็ร้องเพลงเพิ่นลงมาบัดนี้เพิ่นลงมาพี่หมีหิวข้าวหิวข้าวเนาะก็ฟ้าวไปหาข้าวให้น้องกินเทิงอั่นรถตู้เพิ่นนั่นล่ะสิถ่ายคลิปก็อีโตนบัดนี้ <laughs> อีโตนบักหลาโอ๊ยให้เพิ่นอยู่ส่วนตัวเพิ่นซะว่าซั้นให้บักหลากินข้าวอยู่ส่วนตัวเพิ่นคุยนั่นคุยนี่เล่นกัน เห็นน้องเมื่อย เห็นน้องเมื่อยอีโตนก็เลยบ่ค่อยได้ถ่าย ก็เลยได้ถ่ายอยู่หน้ารถนิดๆหน่อยๆค่ะก็บ่ว่ากันเนาะพี่หมีก็ตื่นเต้นเพราะพี่หมีเด้ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นเดะขนาดพ้อกันอยู่เรื่อยก็ยังว่าโอ๊ยดีใจที่ไปหาบักหลาพอแล้วงาน พี่หมีก็เลยพาน้องไปกินข้าวเออ อันนี้คืออยู่ได้ไปกินข้าวได้ไปฟังเพลง คือเพราะหยังเพราะว่าน้องกินข้าวอยู่งานบ่เป็นตาแซ่บเพราะว่าเมื่อยน้องเมื่อยหลายเหงื่อแตก ก็ดีที่พี่หมีเอาผลไม้ไปให้พร้อมคืออยู่บัดนี้ก็เลยชวนน้องมากินข้าวน้องเออไปๆพี่หมีก็เลยมาแวะกินข้าวอยู่แถวหนองคายค่ะก็ประสบความสำเร็จอยู่ได้เลี้ยงข้าวน้อง <laughs> กับคนขับรถพี่มงคลนั่นแหละที่ในคลิปนั่นล่ะพี่หมีเพิ่งมาถ่ายพี่หมีเพิ่งมาถ่ายตอนอยู่ร้านอาหารนั่นล่ะโอ๊ยม่วนคักพี่หมีก็กินเบียร์เนาะ พี่หมีไปสั่งอาหารเพิ่นว่า น้องไข่เจียวหมูสับว่าซั่นเอ๊ยไข่ดาวหมูสับพี่หมีว่า ตื่นเต้น <laughs> เว้าผิด บักหลาเหลียวเบิ่งหน้า พี่หมีอยู่ไสไข่ดาวหมูสับ มันมีอยู่บ่ว่าซั่นเอ้าพี่หมีสั่งอิหยัง พี่หมีสั่งไข่ดาวหมูสับ พี่ว่าโอ้ติพี่หมีลืมบักหลาสั่งให้พี่หมีใหม่แหน่ เลยใส่อั่นสั่งอาหารมาหลายอย่างบัดทีนี้ก็เลย สุดท้ายนะพี่หมีเว้าผิดว่าไข่ดาวหมูสับบักหลาเว้าใหญ่ใส่ใหญ่อยู่ โอ๊ยมีพี่สาวนำเพิ่นเพิ่นว่าได้ผัวฝรั่งมาจากเมืองนอกพู้นสั่งไข่ดาวหมูสับ ก็เลยกินข้าวอิ่มแล้วแล้วก็มาส่งน้องขึ้นรถตอนแรกว่าสิอยากให้น้องมาเล่นบ้านมันค่ำแล้วค่ะ ก็เลยทางใครทางมัน <laughs> แยกกันอยู่ตรงร้านอาหารค่ะก็ขับรถตามกันมาแหละเพราะว่าทางพี่หมีก็สิกลับมาทางเดียวกับบักหลามา ก็ เว้าให้ฟังเพราะว่าหลายมื้อแล้วพี่หมี มากลับมาพี่หมีก็ มาบ้านมานอนฮอด 3 ทุ่มบ่ 3 ทุ่มกว่าๆนั่นแหละ ตามน้องขับรถตามกันมา <laughs> เรื่องเล่า ค่ำนี้บ่แม่นเช้านี้ <laughs> คิดถึงทุกคนเด้อค่ะเด้อคิดถึงน้องการคิดถึง ทุกคนที่บ้านฮักนั่นแหละจ้าที่ไม่ได้เอ่ยนาม ขอบคุณที่ติดตามพี่หมีนะคะ แต่ก็ อีกโดนอยู่ดอกกว่าสิได้ทำคลิป <laughs> เฮ็ดบ่เป็น <laughs> บักหลายังว่าพี่หมีกล้องพี่หมีคือหน้าใหญ่แท้ เอ้าบ่รู้พี่หมีเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดให้พี่หมีแด่เพิ่นก็มากดนั่นกดนี่เออบ่ได้เพิ่นว่าโทรศัพท์พี่หมีบ่มีรุ่นแล้วไปเปลี่ยนใหม่ไปเปลี่ยนใหม่แนะนำให้พี่หมีไปเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ แค่นี้เด้อค่ะเด้อเว้าขอบคุณค่ะ ความรักความแพง